กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการลุงแจ่มออนแอร์นะคะ เมื่อช่วงที่แล้วเราได้มีโอกาสทำความรู้จักกับสำนักความปลอดภัยแรงงานกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานแล้วนะคะ รวมไปถึงเรื่องของข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับการคุ้มครองแรงงานในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าในช่วงนี้ค่ะ เราจะมาเจาะลึกถึงเรื่องของพรบความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานนะคะ เพราะว่าพรบนี้ใช้มาตั้งแต่ปี 2554 แล้วนะคะท่านผอ.
54 จะครบ 2 ปี
จะครบ 2 ปีแล้วนะคะ
ครับ
แต่ว่าเรื่องของการเร่งรัดการบังคับใช้พรบนี่นะคะตอนนี้ ถึงไหนแล้วคะท่านเรื่องของการ
ก็เรียนตรงว่าเราก็มีการ เข้มงวดกับกลุ่มที่บอกว่ากลุ่มที่มีเสี่ยงสูงเสี่ยง30กลุ่มนะตอนนี้ก็มีการพูดตรงว่ามีการปรับและดำเนินคดีนายจ้างไปบ้างนะครับปีนี้
ค่ะ
เราดำเนินคดีจ้างที่ไม่ปฏิบัติตามพรบความปลอดภัยไปประมาณ240กว่าแห่ง
ค่ะ
นะครับก็ถือว่าสูงนะครับก็เป็นเงินค่าปรับก็มาร่วม10 ล้าน20 ล้าน
20 ล้านนะคะโอ้โห
ครับผม ในรอบ1 ปีนะครับที่เห็นว่านี่คือนโยบายส่วนหนึ่งของทางผู้บริหารกระทรวงซึ่งให้ความสำคัญนะครับแต่ทีนี้นั้นงานด้านความปลอดภัยนั้น
ค่ะ
ลำพังเจ้าที่เองนะครับหรือ กฎหมายที่มีอยู่ก็เองก็ดีนะครับบางทีบางครั้งมันก็เป็นองค์ประกอบอันหนึ่งเท่านั้นแต่เราอยากเห็นความตั้งใจของผู้บริหารมากกว่า
ค่ะ
นะครับในเรื่องของการปรับปรุง
ค่ะ
สภาพการทำงานของตัวเองให้มีความปลอดภัย นะครับเลยถึงบอกว่าบางทีบางครั้งนายจ้างเองอย่างที่เรียนทางพิธีกรว่านายจ้างเองไม่เจตนาจะผิดกฎหมายหรอกแต่บางทีบางครั้งอาจจะไม่เข้าใจ
ค่ะ
นะครับงานด้านความปลอดภัย ดูเหมือนจะยุ่งยากซับซ้อนบางทีบางครั้งก็ไม่ยุ่งยากซับซ้อนถ้าเขามีความรู้สักนิดหนึ่ง กับในพรบฉบับนี้ถึงบอกต้องมีบุคลากรเข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามาดูแลครับผม
ค่ะ เพราะว่าในเรื่องของปัญหาของทางกรมเองตอนนี้ก็คือเรื่องของบุคลากรเป็นหลักเป็นส่วนใหญ่เลย
ใช่ครับ ใช่ ใช่ ควรจะเป็นอาชีพเลยครับเป็นหน้าที่ที่มีความเข้าใจด้านความปลอดภัยถึงจะเข้าใจครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะโดยเฉพาะอย่างที่ท่านผอ.บอกว่ารูปแบบของพรบนี้ก็คือในเรื่องของการส่งเสริมแล้วก็สร้างความร่วมมือระหว่างนายจ้างแล้วก็ลูกจ้างถ้าดิฉันจะเจาะเข้าไปถึงแต่ละมาตราค่ะท่านผอ.
ใช่ครับ ได้ครับได้ครับ
อย่างมาตรา 24 นะคะคุณผู้ชมในเรื่องของการกำหนดค่ะให้ทางคณะกรรมการมีเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของอาชีวะอนามัยแล้วก็สภาพแวดล้อมในการทำงานด้วย
ครับผม ครับผม
ใช่ไหมคะ
คณะกรรมการตามพรบฉบับนี้เรียนตรงๆว่าคณะกรรมการหน้าที่ของคณะกรรมการคือให้การสนับสนุน
ค่ะ
นะครับส่งเสริมข้อเสนอแนะให้กับทางผู้บริหารกระทรวง
ค่ะ
นะครับทางรัฐมนตรีนะครับได้
ค่ะ
เล็งเห็นความสำคัญงานด้านความปลอดภัยที่มาที่ไปของคณะกรรมการก็จะมี3กลุ่ม
ค่ะ
4 กลุ่ม
4กลุ่มด้วยกันนะคะ
4 กลุ่มกลุ่มแรกก็เป็นกลุ่ม ข้าราชการด้วยกันนะครับ
ค่ะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็น กรมโรงงานอุตสาหกรรมสาธารณสุขต่างๆนะครับประมาณ8 8 ท่าน
ค่ะ
นะครับ8กระทรวง นะครับในส่วนของตัวแทนนายจ้างลูกจ้างก็ฝ่ายละ8นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับฝ่ายละ8ก็มีสภาองค์การลูกจ้างสภานายจ้างต่างๆนะครับเป็นตัวแทน อีกกลุ่มหนึ่งก็มาจากผู้ทรงคุณวุฒิผู้มีความรู้เฉพาะทางเฉพาะด้านเกี่ยวกับความปลอดภัยและชีวนามัย นะครับ
ถ้าเกิดเราจะมองกันไป
ประมาณ 29 ท่านทั้งหมด
ถ้าเกิดเราจะมองกันถ้าพูดถึงเป็นภาษาง่ายๆ
ครับผม
ในเรื่องของมาตรา 24 นี่คือจะครอบคลุมในแง่ไหนบ้างท่านผอ.
เป็นผู้ให้ข้อเสนอแนะชี้นำชี้แนะให้กับทางรัฐมนตรีให้ทางกระทรวงแรงงานนำไปปฏิบัตินำไปพิจารณา
ค่ะ ค่ะ
เช่นบางเรื่องนะครับมีการเมื่อลูกจ้างมีการประสบอันตรายจากตกที่สูงสูง
ค่ะ
สูงอย่างพวกสไปเดอร์แมนพวกเช็คกระจกต่างๆเนี่ยคณะกรรมการชุดนี้ก็จะเร่งให้ทางกระทรวงให้ทางผู้บริหารเร่งออกกฎหมาย
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
มาเพื่อการควบคุมดูแล
อื
นะครับตรงนี้หรือแม้แต่กฎหมายต่างๆที่ทางคณะกรรมการเห็นว่าน่าจะรีบ
ม
นะครับทางกระทรวงบางทีบางครั้งอาจจะเรียกว่า อาจจะเราเป็นฝ่ายปฏิบัติจะมองไม่เห็นภาพกว้างๆแต่คณะกรรมการชุดนี้จะเป็นผู้ให้กำหนดทิศทางถือว่าเอ๊ะน่าจะมีกฎหมายฉบับนี้
ค่ะ
งานด้านความปลอดภัยน่าจะทำแบบนี้แบบนี้นะครับก็จะนำเสนอให้ทางรัฐมนตรีได้
ค่ะ
นำไป
เพราะฉะนั้นมาตรา 24 นี่คือจะเป็นเรื่องของการกำหนดให้มีคณะกรรมการในเรื่องความปลอดภัยโดยตรง
ครับผม ในขณะเดียวกัน ในขณะมาตรา 24 ก็จะมีอีกส่วนของจังหวัด
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นอนุกรรมการความปลอดภัยของคณะกรรมการชุดนี้
ค่ะ
ในจังหวัดก็มีอนุกรรมการความปลอดภัยเหมือนกันโดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน
อ๋อท่านผู้ว่าเองก็จะต้องมีส่วนร่วมในการอยู่ในมาตรา 24
เป็นของในอนุกรรมการเป็นอนุกรรมการอนุของคณะกรรมการชุดนี้เป็นอนุกรรมการครับ
อ๋อเป็นค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้น
ทุกจังหวัดจะมีหมด
อ๋อ
นะครับในจังหวัดก็จะมีตัวแทนนายจ้างลูกจ้างเหมือนกันแต่จะย่อลงมาเหลือฝ่ายละ5ฝ่ายละ 3 ครับผม
ค่ะ ฝ่ายละ 3ใช่ไหมคะอ๋อเพราะฉะนั้นเองนอกจากทางผู้ว่าราชการจังหวัดแล้ว
ก็มีตัวแทนนายจ้างลูกจ้างในพื้นที่อีก
ยังต้องมี ตัวแทนลูกจ้าง
นายจ้าง
นายจ้างในพื้นที่เข้ามาเป็น
ครับผมอนุกรรมการแต่ละจังหวัด
อนุกรรมการอีก แต่ละจังหวัดด้วยอ๋อ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
อ่ะน่าสนใจมากเลยนะคะมาตรการมาตราที่
นะครับ
24นะคะเอาไปดูอีกมาตราหนึ่งดีกว่าค่ะมาตราที่
ครับผม
14 นะคะ เขาบอกว่าจะเป็นการกำหนดค่ะคุณผู้ชมให้นายจ้างจะต้องแจ้งให้ลูกจ้างทราบใช่ไหมคะท่านผอ.ถึงอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากการทำงานรวมไปถึงการแจกคู่มือปฏิบัติงานด้วย
ครับผม ครับผมอันนี้มาตรา 24 เราจะเน้นบางทีบางครั้งนะครับเราอยากให้นายจ้างให้ความสำคัญบางทีลูกจ้างรับมาทำงานใหม่เนี่ยบางทีสภาพการทำงานก็อาจจะไม่รู้ไม่เข้าใจ
ค่ะ
นะครับบางทีบางครั้งคน เราเองก็จะเรียนทุกอย่างไม่ไหวนะครับนายจ้างเองที่ไม่ใช่ของสถานประกอบการเองจะทราบ
ค่ะ
นั้น ก็เป็นหน้าที่นายจ้างว่านายจ้างต้องให้ความรู้ลูกจ้างก่อนที่ให้ลูกจ้างไปทำงาน
ค่ะ
ไม่เป็นงานนั้นงานอันตรายนะครับถ้าเป็นงานปกติเราอบรมให้ความรู้ถ้างานอันตรายต้องเน้นหรือจัดอุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยให้เหมาะสมกับงาน
ค่ะ
ให้ลูกจ้างสวมใส่นะครับในการปฏิบัติงาน
อื
สมัยก่อนก่อนที่มีพรบฉบับนี้บางทีบางครั้งลูกจ้างบอกไม่รู้ไม่ทราบว่าอันตรายก็ให้ลูกจ้างมาทำเอง
ม ค่ะ ค่ะ
แล้วเรามักจะถกเถียงกันเรื่องนี้นะครับพอลูกจ้างเกิดอุบัติเหตุหรืออันตรายขึ้นมาก็จะเถียงกันนายจ้างก็บอกว่าให้แล้วจัดแล้วไม่สวมใส่ไม่ทำแต่ในพรบฉบับนี้บอกว่าถ้า
ค่ะ
เป็นงานอันตราย นายจ้างต้องมีหน้าที่ดูแลกำกับก่อนและบอกให้ลูกจ้างรู้ พร้อมจัดหาอุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยให้ลูกจ้างสวมใส่
ค่ะ
ก่อนปฏิบัติงาน
คือรวมไปถึงการเปลี่ยนสถานที่ทำงานในกรณีที่อยู่ในสภาพ
ทุกอย่างครับ เช่นวันนี้ทำที่นี้
แวดล้อมไม่ดีแล้ว
แล้ววันย้ายลูกจ้างไปทำงานอีกที่หนึ่ง
ค่ะ
ไอ้ที่ใหม่เนี่ยก็ต้องบอกวิธีการทำงานด้วย
อ๋อ
ครับผม ก็เหมือนกัน ต้องอธิบายวิธีขั้นตอนทำงานให้ลูกจ้างเข้าใจจนกระจ่าง ถึงจะลูกจ้างทำงานได้
ถ้าเกิดอยู่ในกรณีที่ว่ามีหลายสาขาอีกสาขาหนึ่งเริ่มดำเนินการธุรกิจไม่ไหวแล้ว
ครับ
อยู่ๆย้ายลูกจ้างไปโดยที่ไม่แจ้งให้ทราบนี่อย่างนี้ได้ไหมคะ อยู่ในครอบคลุมในมาตราที่ 14นี้ไหมคะ
อันนี้ เดี๋ยวยังแยกอันนี้เรื่องของการทำงาน
เรื่องของการทำงานเรื่องของความปลอดภัยอย่างเดียว
อันนั้นเป็นเรื่องของการทำงาน
อันนั้นก็ไม่อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อีกครับผมเป็นเรื่องของการโยกย้ายการทำงาน
ค่ะ
ครับผมอันนี้ของงานเนี่ยเช่น เอางานซ่อมบำรุง
ค่ะ
ยกอย่างการที่ช่างซ่อมเครื่องจักรที่โรงงานตัวเอง
ค่ะ
และนายจ้างบอกให้ไปซ่อมอีกเครื่องนี้อีกสาขาหนึ่งอย่างเงี้ยไอ้สาขานี้ต้องไปบอกด้วยไอ้ตรงนี้ต้องบอก
ก็ต้องบอก ไม่มีสิทธิ์อยู่ๆย้ายไป
ไม่ใช่
ไม่ได้
ย้าย
ย้ายไปได้นะคะ
ย้ายได้นะแต่ว่าการทำงานเครื่องจักรต้องบอกว่าไอ้เครื่องจักรหน้าตาเป็นอย่างไร
ค่ะ ค่ะจะต้องมีการ
อันตรายแบบไหน
บอกก่อน
ต้องบอกก่อนให้ลูกจ้างทราบ
นะคะ โอ
ครับ
้
ไอ้ย้ายการทำงานนี่อีกเรื่องนั่นในพรบคุ้มครองแรงงาน
ค่ะ
และการโยกย้ายต้องได้ความเห็นชอบจากลูกจ้างเหมือนกัน ครับผมฮะ
แต่ว่าถ้างานอยู่ในลักษณะที่สุ่มเสี่ยงความอันตรายเหมือนกันยังไงนายจ้างก็ต้องแจ้งให้ทราบว่า
ใช่ครับใช่
กรณีที่อย่างลูกจ้างจะไปทำอีกที่หนึ่งก็ต้องบอกว่าอุปกรณ์ที่จะไป
ใช่ครับ ครับผม
ใช้นี่จะต้องมีอะไรบ้างระมัดระวังเรื่องไหนบ้างอยู่แล้ว
ต้องมีอะไรบ้างครับลักษณะงาน มีอะไรบ้างที่เป็นอันตรายเป็นพิเศษ
ค่ะ
ใช่ไหมเช่นลูกจ้างทำซ่อมเครื่องจักรแต่อยู่ไปทำงานเกี่ยวกับสารเคมี
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้ต้องอธิบายให้ชัดเจน
ก็ต้องมีการอธิบายชัดเจนด้วยนะคะทำให้นึกถึงมาตรานี้ค่ะมาตรา
ใช่ฮะ ครับผม
16 ก็เหมือนกันนะคะในเรื่องของนายจ้างเองจะต้องจัดให้ผู้บริหารหัวหน้างานและลูกจ้างทุกคนเนี่ยนะคะได้รับการฝึกอบรมความปลอดภัย
อืม ครับผม
นะคะในเรื่องของอาชีวอนามัยรวมไปถึงสภาพแวดล้อมในการทำงานด้วยใช่ไหมคะอันนี้คือหลังจากที่ทำงานหรือว่าก่อนคะ
คือบางที ก่อนเนี่ยคือก่อน คืองานบางทีบางครั้งเรารู้ว่านี่อันตรายแต่ขั้นตอนเทคนิควิธีการทำงาน
ค่ะ
ใช่ไหมก็ต้องมีแบบหนึ่งนั้นนายจ้างจำเป็นต้องจัดอบรมให้ความรู้เป็นอาจจะเป็นข้อเป็นหลักสูตร
อื
นะครับตรงนี้ขึ้นมา
ม
ในพรบฉบับนี้ก็ เรามีกฎกระทรวงอยู่เรื่องการอบรมให้ความรู้ก็คือจปหัวหน้างานจปบริหารนะครับต้องได้ความอบรมไม่น้อยกว่า12
ค่ะค่ะ
ชั่วโมง
ไม่น้อยกว่า12 ชั่วโมงนะคะ
ครับ ครับ 2วันครับผม
2วัน
คนที่เป็นพนักงานทั่วบริหารกับ หัวหน้างาน
ค่ะ
ครับส่วนพนักงานทั่วไปก็ต้องให้ความรู้ว่าตั้งแต่นายจ้างจะกำหนด เขาเรียกระยะเวลาการอบรมอาจจะวันหนึ่ง2 วันก็แล้วแต่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในโรงงานทั้งหมดนายจ้างต้องอบรมให้ความรู้
พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะสมมติมีโรงงานหนึ่งที่จะต้องมีคอร์สการอบรมเรื่องไหนบ้างที่12 ชั่วโมงเนี่ยค่ะ
ถ้า 12 ชั่วโมงเฉพาะหัวหน้างานกับบริหาร
ค่ะ
นะครับเช่น หัวหน้าแผนก
ค่ะ
นะครับหรือ หัวหน้า ซ่อมบำรุง นะครับพวกนี้คนกลุ่มนี้ต้องรับการอบรมอันนี้กฎหมายบังคับเลยนะครับอย่างน้อย
ค่ะ
12 ชั่วโมง แล้วก็มีใบประกาศนียบัตรรับรอง
อืม
แล้วก็ขึ้นทะเบียนกับกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงาน
ค่ะ ค่ะ
นะครับไปแจ้งด้วยว่าคนที่ผ่านการอบรมแล้วเวลาเจ้าที่ไปตรวจสอบได้รู้ว่าใครผ่านการอบรมมาหรือไม่
อย่างนี้คือจะมีเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบอยู่แล้ว
นะครับ ครับส่วนพนักงานทั่วไปก็เป็นหน้าที่ของนายจ้างอบรมให้ความรู้
ค่ะ
ครับ
ก็พูดถึงเรื่องของการกำหนดให้ผู้บริหารหรือว่าหัวหน้างานมีหน้าที่ในการสนับสนุนแล้วก็ร่วมมือกับนายจ้างแล้วก็บุคลากรอื่นเพื่อที่จะปฏิบัติตามมาตราที่ท่านผอ.
ครับผม
บอกมาไม่ว่าจะเป็นมาตรา 16 มาตรา 18 แล้วก็มาตรา 22 ส่วนใหญ่แล้วมาตราพวกนี้จะดูเฉพาะเจาะจงไปในเรื่องไหนบ้าง
คือบางทีบางครั้งเราต้องการให้นายจ้างเห็นความสำคัญบางทีอย่างที่บอก
ค่ะ
<coughs> บางที มีการอบรมจริง นะครับมีความรู้จริง แต่นายจ้างไม่เห็นความสำคัญ นึกออกไหมกฎหมายบอกให้อบรมก็ไปอบรม
อ๋อ ไม่ให้ความสำคัญใช่ไหมคะ
แต่พอมาอยู่โรงงานตัวเองในลูกจ้างจะเบิกเครื่องไม้เครื่องมือจะ ใส่ซื้อหมวกอะไรหมวกไม่มีไม่พร้อมอย่างเงี้ย
ค่ะ
กฎหมายที่บอกว่านายจ้างต้องให้ความสำคัญด้วย ถึงจะมีอบรมมาแล้วแต่นายจ้างต้องให้ความสำคัญหมายความว่านายจ้างได้เห็นชอบ
ค่ะ
เขาเรียกว่าเห็นชอบในเรื่องของการบริหารจัดการด้านความปลอดภัยด้วยกัน
ค่ะ
บางทีบางครั้ง นะครับในมาตรา 16 ขอตกไปสองคนคือมีจปวิชาชีพ
ค่ะ
กับจปเทคนิคแล้วก็จปเทคนิคขั้นสูง
ค่ะ
3เขาใช้ผมใช้คำว่าจปวิชาชีพจปวิชาชีพมันจะมาพูดง่ายเป็นผู้กำหนดทิศทางวางแผนงานด้านความปลอดภัยนะครับในสถานประกอบการ
ค่ะ
นะครับตรงนี้บางทีนายจ้างต้องให้ความสำคัญบางทีจปบอกว่าขอซื้อหมวกนายจ้างบอกว่ายังไม่พร้อม
อ๋อ
คล้ายๆอย่างนั้น
ค่ะ
ในแล้วกฎหมายฉบับนี้จึงเขียนมาว่านายจ้างต้องเห็นความสำคัญงานด้านความปลอดภัยถ้า ลูกจ้างมีการร้องขอ
จะต้อง
ครับผม
จะต้องเห็นถึงความปลอดภัยของลูกจ้างเป็นหลักด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหอย่างที่บอกว่าเอ๊ะอยากจะได้อุปกรณ์ในการรักษาความปลอดภัย
นะ ครับผม ก็เหมือน
ในการทำงาน
เช็ดกระจกอะ มีเขาเรียกมีกระเช้าจริง นะครับมี
ค่ะ
safety belt คล้องจริง มันก็มียางต้องมีแค่เชือกช่วยชีวิตด้วย
แต่ ค่ะ
มี safety belt ไปคล้องกับตัวกระเช้ากระเช้าหล่นมันก็หล่นพร้อมกระเช้าถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
มันก็มีเชือกช่วยชีวิตด้วยบางทีอย่างเงี้ยทุกอย่างต้องมีความพร้อมทุกอย่าง
ต้องมีความพร้อมทุกอย่างในเรื่องของอุปกรณ์ด้วยนะคะถ้าพูด
ใช่ครับ เนี่ยบางทีบางครั้งบอกมี safety belt มีจริงแต่เชือกช่วยชีวิตไม่มี
ค่ะ พอพูดถึงเรื่องของอุปกรณ์นี่ก็นึกถึงมาตรานี้ค่ะมาตรา 21 ที่จะมีการกำหนดให้ลูกจ้างเนี่ยนะคะคุณผู้ชมมีหน้าที่ที่จะดูแลสภาพแวดล้อมในสิ่งแวดล้อมในการทำงานให้ตรงตามมาตรฐานที่กำหนดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎกระทรวงตามมาตรา
อืม
8 นะคะ
ครับผม
โดยเมื่อลูกจ้างทราบถึงข้อบกพร่องหรือว่าการชำรุดเสียหายก็จะต้องแจ้ง
ใช่ครับ
ให้เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานหัวหน้างานอันนี้เหมือนเมื่อสักครู่ที่เราคุยกันว่าเอ๊ะ
ครับก็เป็นหน้าที่ของลูกจ้างส่วนหนึ่งถือเป็นหน้าที่นะครับบางทีบางครั้งลูกจ้างทำ
ค่ะ
ไปเจอพบเห็นเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือไม่พร้อมที่จะทำงานแทนที่จะบอกผู้ที่เกี่ยวข้องบอกหัวหน้างานหรือบอกผู้บริหารลูกจ้างบางทีก็ไม่บอก
ค่ะ ค่ะ
กฎหมายถึงบอกว่าให้ลูกจ้างช่วย นะครับเป็นหูเป็นตาแทนด้วยมีอะไรบกพร่องก็บอกนายจ้างปรับปรุง
ค่ะ
นะครับผม
ก็จะต้องบอกนายจ้างในการปรับปรุงนะคะทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของความคืบหน้าในการยกร่างกฎหมายบอกว่าเป็น
ครับผม โอ้เยอะมาก
กฎหมายลำดับรองตามพระราชบัญญัติความปลอดภัยเองอย่างเรื่องของนี้ค่ะตามตารางที่ดิฉันได้รับมานี่ก็จะเป็นตารางที่1เรื่องของกรณีต้องดำเนินการเร่งด่วนเพื่อรองรับปฏิบัติตามพระราชบัญญัติก็จะเป็นตามที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะเยอะมาก
ใช่ครับผม อือฮึ ครับ มีหลายฉบับนะ
นะคะ มีหลายๆฉบับด้วยกันแต่ว่าเราจะมาพูดถึงถ้ายกตัวอย่างในเรื่องของฉบับ เรื่องของ ข้อแรกเลยนะคะเรื่องของคำสั่งกระทรวงแรงงานเรื่องของการแต่งตั้งพนักงานความปลอดภัยอันนี้นี่คือลงวันที่ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม
อันนี้ประกาศแล้วมีประกาศใช้แล้วคือเนื่องจากพรบบอกว่าคนที่เป็นพนักงานตรวจความปลอดภัยเป็นใครบ้าง
มีประกาศใช้แล้ว ค่ะ
วุฒิการศึกษาอะไรบ้างครับ นะครับและมีหน่วยงานอะไรบ้างที่เป็นได้นะครับก็ต้องประกาศออกไปนะครับ
อ๋อเป็นประกาศออกไปนะคะ
ครับสำหรับว่านี่คือพนักงานตรวจความปลอดภัย
ค่ะ
คุณบัตรนะครับ
ที่อยู่ในระหว่างการอ๋อก็เรื่องของสปร.
อั นนี้หมายความอันนี้ประกาศใช้แล้วที่ลงวันที่คือประกาศใช้แล้วนะฮะ
ยกร่าง ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วที่ประกาศใช้แล้วนี่ก็เยอะเหมือนกันนะคะ
ก็เยอะนะครับ
เยอะหมดแล้วแต่ว่าที่ยังอยู่ในระหว่างการดำเนินการ
ครับยกร่างอยู่ประมาณแผ่นที่5ที่
ค่ะ
ครับอีกหลายฉบับที่บอกอีกเยอะมาก
มีหลายฉบับถ้าเกิดว่าเราไปดูในแง่ของข้อมูลนะคะคุณผู้ชมของถ้ายกตัวอย่าง
ครับ
เมื่อสักครู่ดิฉันได้รับข้อมูลจากที่อันนี้ให้มาเป็นเรื่องของอัตราการประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานต่อลูกจ้าง
ครับผม
นี่คือแผนภูมิ ที่มาคือสำนักงานประกันสังคมเองนะคะจะเห็นว่าอัตรานะคะโอ้โห เพิ่มขึ้น นะคะจาก
ลดลงครับ
อันนี้คือถ้าเกิดเราพูดถึงปี 2545 อันนี้คือเขาเพิ่มจากจำนวนนี้แล้วก็
อ่า
ในระยะปีต่อปีดูจากแผนภูมิไล่ไปนะคะจนถึงปี
อ่าฮะ ครับผม
2554
ใช่ครับ
อัตราก็มีอัตราการลดลง
ครับ
นี่คือผลพวงมาจากการที่เราบังคับใช้พระราชบัญญัติด้วยใช่ไหมคะ
ก็มีแค่ส่วนหนึ่งมาจากนายจ้างเริ่มมีความเข้าใจงานด้านความปลอดภัย
ที่เราไปทำความเข้าใจเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ในขณะเดียวกันก็มีเจ้าที่ความปลอดภัยในโรงงานก็เห็นความสำคัญตรงนี้บวกกับ
ค่ะ
เครือข่ายทั้งหมด นะครับช่วยกันกระตุ้นเป็นส่วนหนึ่งหรือกิจกรรมที่ทางกรมสวัสดิการและแรงงานทำเป็นประจำคือแบบงาน
ค่ะ
Zero Accident หรือ
อ๋อ
ให้รางวัลสถานประกอบการดีเด่น นะครับก็เป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ครับว่าทำตัวเลขการประสบอะไรก็ ลดลงมาอย่างต่อเนื่อง
อื
นะครับซึ่งเราก็มีเป้าไว้จะทำให้ถึง
ม
ปีอย่างน้อยปีละ 2% ทุกปี
ค่ะ
นะครับถือเป็นตัวที่ คือตัวท้าทายอันหนึ่งซึ่งก็เหนื่อยพอสมควรแต่จำเป็น
แต่เท่าที่เราดู
เพื่อได้เห็นภาพ
แผนภูมิการประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะคะเขาบอกว่าจากต่อลูกจ้าง
ครับผม
1,000 รายตั้งแต่ปี 2545 จนถึงปี 2554 นี่แหละ
ใช่ครับใช่ครับ <coughs> ครับ
อัตราก็ลดลงถือว่าเป็นงานเราทำงานในด้านนี้เองประสบความสำเร็จไหมคะ
ก็จะสู้จะมีอยู่ปี 40คงที่อยู่ปีช่วงนั้น
ปี 40 คงที่ใช่ไหมคะ
น่าจะใช่คงที่อยู่ปีครับซึ่งทางเรื่องนี้ทางสำนักความปลอดภัยโดยเฉพาะกรมสวัสดิการและแรงงานถือเป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราต้องดูว่าถ้าทิศทางงานด้านความปลอดภัยเราดูกราฟนี้ถ้าตราบใดกราฟไม่ ลดลงแสดงว่า งานต้องภารกิจเราต้องเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ครับต้องข่าวลูกค้าให้มากยิ่งขึ้น
ค่ะเอาละค่ะและนี่ก็เป็นเรื่องของเรียกได้ว่าเป็นอัตราที่ถือว่าก็ลดลงตามจำนวนที่ท่านบอกไป
ครับ ก็จะพยายามไอ้ที่บอกสกอร์9ส่วนให้ประเทศมองภาพว่านี่คือ ตัวชี้วัดในเรื่องครับผม
ชี้วัดอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลแรงงานให้ปลอดภัยนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวประเด็นในช่วงที่3เนี่ยนะคะจะมีเรื่องของคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบท่องเที่ยวเรื่องของวีซ่าญี่ปุ่นในระยะสั้นนี่แหละที่ให้สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะเดี๋ยวเราจะไปสอบถามวันนี้เห็นบอกว่ามีการเริ่มประกาศให้ใช้ได้วันแรกแล้วนะคะเดี๋ยวสักครู่เราจะไปติดต่อกับทางกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็สัมภาษณ์ท่านแล้วก็สอบถามกันสดๆนะเวลานี้นะคะแล้วก็กลับมาคุยกันต่อในเรื่องของการดูแลแรงงานให้ปลอดภัยนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ